อันนี้เรามาเช็คอิน รับตั๋วเรือแล้วครับผมวันนี้เราจะไปเกาะเต่าครับเราอยู่ที่ออฟฟิศลมพระยาครับผม ประมาณทุ่มครึ่งเรา ขึ้นรถ วี ไอ พี บัสรอบสองทุ่มครึ่งครับ ประมาณทุ่มครึ่งเราก็มาเช็คอินที่บริษัท lomprayah นะครับผมเรือเร็วลมพระยาครับ ที่ถนนข้าวสารครับ รับตั๋วเรือแล้วก็สติกเกอร์แปะเสื้อไว้นะครับผมแล้วก็รอขึ้นรถ วี ไอ พี บัสรอบสองทุ่มครึ่งครับ อันนี้บรรยากาศ ถนนข้าวสารตอนกลางคืนนะครับผมเวลาประมาณทุ่มครึ่ง ตอนนี้ทุ่มสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีครับผมเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นในข้าวสารก่อนแล้วก็ น้องพนักงานเขาบอกว่าเราต้องเดินกลับมาที่นี่ประมาณสองทุ่มสิบครับแล้วก็เดินไปขึ้นรถกัน วันนี้เราจะนั่งรถบัสไปเที่ยวเกาะเต่าครับเราจองของ lomprayah ไว้ เป็นรถบัส วี ไอ พี ครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับผม จากถนนข้าวสารแล้วก็ไป ลงเรือที่ชุมพรครับท่าเรือทุ่งมะขามน้อย เรือรอบเจ็ดโมงครับผม หลังจากเช็คอินรับตั๋วเรือเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็รอ ขึ้นรถครับรอเวลา ประมาณสองทุ่มสิบ เราจะเดินไปขึ้นรถกัน เราจองรถไว้รอบสองทุ่มครึ่งครับ ประมาณสองทุ่มสิบห้านาทีเราก็เดินไปขึ้นรถกันครับ จะมีพนักงานพาเราไป อันนี้เดินจากซอยที่เป็นออฟฟิศนะครับ รถจะจอดอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ เราจองของ วี ไอ พี Bus ไว้ พันหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมเฮ้ยพันห้าร้อยห้าสิบครับ ของเราจะเป็น คันที่สาม อันนี้ ของเราคันที่สามครับ ดูสติ๊กเกอร์ที่แปะเสื้อเราครับ สีเขียวคันที่สาม โอเคครับ เราจะขึ้นรถกันแล้ว อันนี้คือบนรถนะครับ เป็น วี ไอ พี Bus ครับผม เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนครับ ของเรา เอ สาม ครับผม อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ของเราที่นั่ง เอ สาม ครับที่นั่งเดียวครับ ตรงเบาะนั่งก็จะมีที่แขวนเครื่องดื่มให้นะครับผม แล้วก็นี้เป็น ที่วางของแล้วก็ตอนนี้มีน้ำให้หนึ่งขวดนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี กับ Type C นะครับผม สองช่อง โอเคนะครับ ก็ที่วางเท้ากว้างอยู่ครับ ตอนนี้จะเป็นตั๋วเรือนะครับผม เก็บไว้ ตอนตอนเช้าตอนที่เราจะลงเรือครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี กับ Type C ใช้ได้ปกติครับ ขึ้นรถมาได้สักแป๊บก็จะมีแจกขนมครับผมกับน้ำผลไม้ ตอนนี้สองทุ่มสี่สิบครับผมรถยังไม่ออก รถน่าจะออกประมาณสามทุ่มครับ ตามเวลาแล้วเราจะไปถึงเกาะเต่าประมาณ แปดโมงสี่สิบห้า แปดโมงเช้าสี่สิบห้านาที เรือออกจากท่าเรือที่ชุมพรคือท่าเรือทุ่งมะขามน้อยครับ ตอนเจ็ดโมง ก็นั่งเรือประมาณชั่วโมงสี่สิบห้านาทีครับ ตอนนี้สองทุ่มสี่สิบห้าครับ รถออกจากข้าวสารแล้วครับ ประมาณตีหนึ่งห้าสิบสองนาทีครับผมถึงที่ร้านอาหารคุณต้นแล้วครับ ตอนนี้ตีหนึ่งห้าสิบสามนาทีครับ รถจอด พักที่ร้านอาหารคุณต้นทับสแกครับ สามสิบนาที ไม่หิวข้าวครับผม แวะซื้อกาแฟแล้วก็เดี๋ยวหาซื้อขนมทาน รถจอดพัก สามสิบนาทีครับ ที่ร้านอาหาร ครัวคุณต้นทับสแกประจวบครับผม นี่คือจุดแลกคูปองนะครับ ตอนนี้ตีสองสิบห้านาทีครับผม รถจอดที่ครัวคุณต้นทับสแกครับ จอดพักประมาณสามสิบนาทีครับ ตีสองครึ่งครับผม สามสิบห้านาที ตีสองสามห้าครับ ออกเดินทางต่อครับ ตอนนี้ตีห้าสิบสี่นาทีครับ อีกประมาณห้านาทีจะถึงท่าเรือแล้วครับ ตีห้ายี่สิบมาถึงที่ออฟฟิศลมพระยาท่าเรือทุ่งมะขามน้อยชุมพรครับ
จะออกเดินทางตามตารางเดินเรือในเวลา เจ็ดนาฬิกา โดยเรือจะเดินทางออกจากชุมพรที่นี่นะคะ และแวะส่งอาหารฮาร์เบอร์วิวด้านนอกค่ะ และผู้โดยสารท่านใดต้องการสูบบุหรี่ตั๋วร่วมรถเรือที่ท่านได้รับมายืนยันการเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือครับรอ ลงเรือ
ไม่ต้องเช็คอินใหม่ที่นี่นะคะ
รอบเจ็ดโมงครับเขาจะเรียกลงเรือประมาณหกโมงสี่สิบห้า
โปรดเก็บตั๋วใบนั้นไว้เพื่อรอลงเรือตามเวลาที่เราจะประกาศแจ้งให้ท่านทราบได้เลยค่ะ
เราจะ เข้าร้านกาแฟก่อน
Attention please, all passengers who your combination ticket is completed.
โนนก็จะมีร้านมินิมาร์ทร้านข้าว
Your combination ticket is completed.
แล้วก็ร้าน น้ำผลไม้ปั่นนะครับ
There is no need to check in anymore.
แล้วก็จุดนั่งรอ
Please keep that ticket for boarding again at six forty-five.
ตรงนั้นก็ จะเป็นห้องน้ำครับ
Your ticket with our staff at check-in counter.
เอสเปรสโซ่เย็นครับ แปดสิบบาท ตอนนี้ตีห้าห้าสิบนาทีครับผม เรานั่งอยู่ในร้านกาแฟตรงท่าเรือ ออฟฟิศของลมพระยาที่ท่าเรือทุ่งมะขามน้อยชุมพรนะครับผม รอลงเรือรอบเจ็ดโมงครับ เขาจะเรียกลงเรือตอนหกโมงสี่สิบห้าครับผม ก็มีเวลาอีก ก็เกือบชั่วโมงอะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะเต่าครับผม เรานั่งรถจากถนนข้าวสารครับผมตอนประมาณสองทุ่มสี่สิบห้า มาถึงที่ท่าเรือประมาณตีห้ายี่สิบครับผม แล้วก็เราจะลงเรือรอบเจ็ดโมงไปถึงเกาะเต่าประมาณแปดโมงสี่สิบห้าครับ ตอนนี้ประมาณหกโมงครับ อยู่ตรงท่าเรือทุ่งมะขามน้อยครับผม รอลงเรือประมาณรอบเจ็ดโมงครับ
Toilets are located outside Harbour View Restaurant. If you want to smoke cigarettes, vaporizer or cannabis, we have smoking area just one point is outside the main toilet. Smoking area just one point is outside the main toilet. Please no smoking at beach front, under the tree and public area. Please no smoking at beach front, under the tree and public area.
สำหรับท่านผู้โดยสารที่เดินทางมาเองโดยรถส่วนโดยรถส่วนตัวแท็กซี่ Please reconfirm your ticket with our staff at check-in counter. Thank you for your attention.
ถ้ารถบัสถ้าเป็นธรรมดาก็คือรถเรือใช่ไหมฮะ พันสองร้อยห้าสิบบาทต่อต่อท่านครับ เราจองของบัส วี ไอ พี ก็พันห้าร้อยห้าสิบครับผม ต่อท่าน รวมรถเรือแล้วนะครับ เราจองไปกลับก็สามพันหนึ่งร้อยครับ อันนี้คือบรรยากาศ ตรงตรงท่าเรือครับผม ก็จะมีร้านมินิมาร์ทร้านข้าวแล้วก็ร้านกาแฟให้บริการครับผม เจอกันอีกทีตอนลงเรือไปเกาะเต่าเลยครับ เราจะนั่งเรือประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที ถ้าใครจะเดินทางจากสุราษฎร์ก็ได้นะครับ นั่นก็จะนั่งเรือนานหน่อยประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงครับ จะถึงเราเคยไปจากสุราษฎร์ตอนนั้นจองเรือรอบเก้าโมงครับ ไปถึงเกาะเต่าประมาณบ่ายสองสิบห้านาทีครับ ถ้านั่งจากชุมพรก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีโอเคนะครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วครับผมเดี๋ยวเราเตรียมตัว เขาน่าจะเรียกขึ้นเอ้ยลงเรือประมาณหกโมงสี่สิบห้าครับ
สอง
ตอนนี้หกโมงสี่สิบห้าเดี๋ยวเรากำลังจะลงเรือแล้วครับผม
สามารถลงเรือได้ทั้งสองช่องเลยนะคะ แต่ขอให้ท่านผู้โดยสารนะคะ เตรียมถือตั๋วของท่านอีกครั้ง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของเราเก็บก่อนลงเรือด้วยค่ะ ผู้โดยสารทุกๆท่านเตรียมถือตั๋วของท่านอีกครั้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะฉีกตั๋วก่อนลงเรือค่ะ Once again นะคะ all passenger please prepare your ticket one more time ค่ะ Prepare your ticket for boarding one more time. Our staff have to collect your ticket before boarding.
ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงเรือครับผม ของเราไปเกาะเต่านะครับ เราอยู่กันที่ท่าเรือทุ่งมะขามน้อยนะครับผม วันนี้ใช้บริการของ lomprayah ครับ ทั้งรถบัส วี ไอ พี แล้วก็เรือ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ เป็นบัส วี ไอ พี รวมเรือแล้วนะครับ ถ้าเป็นบัสธรรมดาจะเป็น ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอเคนะครับ บรรยากาศก็คือฝน เพิ่งหยุดตก ดูจากทางเดินครับ ตอนนั่งรถมาตอนกลางคืนก็มีฝนฝนตลอดครับผม อันนี้เราลงมาชั้นล่างครับผม
Your back in the front, please. Kohtao is second stop. Your back in the front, please.
ตอนนี้หกโมงห้าสิบห้าเราอยู่บนเรือแล้วครับ เรือจะไปจอดส่งนักท่องเที่ยวที่เกาะนางยวนก่อนนะครับผม แล้วก็ไปส่งพวกเราที่เกาะเต่าครับ
ต่างในเรือท่านทราบ ส่วนแรกคือพื้นที่ชั้นล่างประกอบด้วยสามปรับอากาศ และห้องน้ำจะอยู่ทางด้านท้ายของเรือค่ะ ด้านบนของเรือจะแบ่งเป็นสองส่วนคือพื้นที่อาบแดดและห้อง วี ไอ พี ซึ่งในส่วน วี ไอ พี นี้จะเก็บค่าบริการก่อนเข้าใช้ท่านละหนึ่งร้อยบาท และห้อง Exclusive ท่านละสองร้อยบาทค่ะ ด้านความปลอดภัยภายในเรือลำนี้ท่านสามารถใช้เสื้อชูชีพซึ่งอยู่ภายใต้ที่นั่งของท่าน และส่วนด้านบนของเรือเรามีแพชูชีพห่วงยางช่วยชีวิตและเสื้อชูชีพเตรียมท่านในกรณีวันนี้จะเดินออกจากชุมพร
ประมาณเจ็ดโมงสามนาทีเรือออกจากท่าแล้วครับ
ไปยังเกาะนางยวน เกาะเต่า เกาะพะงัน และเกาะสมุยจะเป็นจุดหมายปลายทางสุดท้าย
ตอนนี้ประมาณแปดโมงสี่สิบครับผมกำลังจะถึงเกาะนางยวนครับ
Ladies and gentlemen, now เกาะปราภัย Speed Catamaran arriving at เกาะนางยวน Now we arriving at เกาะนางยวน For the passenger holding a ticket to เกาะ
ตอนนี้แปดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีครับผมเรือ มาจอดแวะส่งนักท่องเที่ยวที่เกาะนางยวนครับ หลังจากนั้นก็จะไปส่งที่เกาะเต่า เกาะพะงันแล้วก็เกาะสมุยตามลำดับครับ ประมาณ แปดโมงห้าสิบเก้าเราก็มาถึงที่เกาะเต่าแล้วครับท่าเรือเกาะเต่า ตอนนี้เก้าโมงเก้านาทีครับรอ ขึ้นจากเรือครับ รอคิว ตอนนี้เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีครับผม เดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอก เขาบอกให้ เดินไปตรงศาลาครับจะมี คนจากโรงแรมมารอรับ อันนั้นคือ แต่ละรีสอร์ทที่มารอรับครับผม
Two exit the same. The same, please. Two exit the same. Two exit. Two exit the same. Two exit the same.
ของเราวินบีชนะครับผม เดี๋ยวมองหาป้ายก่อน อันนี้คือรถของเราครับ เก้าโมงเก้านาทีรถมารับจากท่าเรือไปรีสอร์ทแล้วครับผม เก้าโมงยี่สิบห้านาทีมาถึงที่พักแล้วครับ ก็ประมาณหกนาทีห้าหกนาที จากท่าเรือครับ